บางกอ บางก้านเขาหักง่าย วันนี้ก็ขอเก็บ เต็มตะกร้าเหมือนเดิม เลือกเอาก้านใหญ่ๆแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเข้าป่าหาเก็บผักกูดอีกแล้วนะคะ ตามคำสัญญาค่ะทุกคน วันนี้มาอีกดงนะคะ ผักป่าแต่ละปีผักป่า ผักกูดแต่ละป่าเขาออกไม่เท่ากันนะคะ บางที่ก็ใบยาวบางที่ก็ยังออกเล็กๆอยู่เลยค่ะ แต่ป่านี้ ป้าอ้นเหยียบหรือเปล่า ป่านี้เขาจะผอมกว่าป่า ป่าที่แล้วนะคะ ป่ารอบแรกๆที่ป้าอ้นเก็บค่ะอุ้ย แต่กอนี้ โอ้โห อวบมาก ประเดิมกอนี้ก่อนเลยค่ะ นี่ เจอผักกูดสวยๆ ลืมค่ะ ลืมใส่ถุงมือ ลืมว่าป่านี้เห็ดเยอะค่ะ เมื่อกี้ ขึ้นมือไปแล้วนะคะ มีพี่สาวถามว่า อันยาวนี่เขาแก่เหรอ ไม่แก่ค่ะ เพราะว่าป้าอ้นจะเก็บอันขนาดที่ชอบนะคะ แล้วก็จะปล่อยส่วนที่เหลือให้ติดต้นค่ะ เพราะว่าจะเอาเนี่ย เอาอันสั้นแทนอันยาวนะคะ อันนี้กล้องจับถึงไหมเอ่ย ดูค่ะ สี่กอเต็มตะกร้าแล้วอะ <laughs> เต็มตะกร้าได้เยอะแล้วอะ อย่างที่บอกต้นคลิปนะคะว่าป่านี้ต้นเขาจะผอมกว่า อีกป่าหนึ่งนะคะ แล้ว แต่ป้าอ้นก็จะเลือกเอา กอที่เขาใหญ่กว่า หรือจะเรียกว่าเลือกเอาก้านใหญ่ๆแล้วกันค่ะ โหอ่อนทุกกอเลยค่ะ เนี่ย เก็บยาวไปเลยนะคะ อุ้ย ภาษาเขมรฮอลละ ภาษา ภาษาอะไรนะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าสะออนป่ะคะ ยังไม่ได้ทักเพื่อนสาวเลยว่า คุณเธอกลับมาจากประเทศไทยหรือยัง เพราะว่า เขาไม่ได้อัปเดต Facebook ก็เลย ไม่รู้ค่ะ อุ้ยดูค่ะ เขาอ่อนเขากรอบเขาหัก วันนี้เก็บแบบสวยเลือกได้อีกแล้ว ก็เก็บ ต้นละใบสองใบแล้วกันนะคะ เพราะว่า นอกจากป่านี้เขาจะผอมแล้ว เขาก็ไม่ได้เยอะ ต้นหนึ่งเขาก็ไม่ได้มีหลายก้านเหมือน ป่าก่อนๆนะคะ นี่ค่ะ อ่ะย้อนแสง เก็บค่ะ อย่าพูดเยอะ สวยเลือกได้แล้วอย่าพูดมาก หืม ข้างในยังสวย เอ๊ะ ข้างนอกเยอะแยะ <laughs> ไปแหวกอะไรเนาะนี่ฮะ ดูค่ะ ข้างในเยอะแยะ จะไปแหวกทำไม ให้เขาอยู่ในนั้นไปนะคะ โอ้ยอ่อนมาก เก็บแล้วน้ำลายไหล คิดถึงน้ำพริกกะปิอีกแล้ว อ่อนๆแบบนี้ กำลังจะ หักทั้งสามสี่ก้านหักไม่ได้ค่ะ โหตรงนี้ตูมค่ะ โอ้ย เลือกไม่ถูกค่ะ คือเขาเยอะเกิน แล้วถ้าเก็บหมดนี้ก็ ไม่น่าจะกินหมดนะคะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนสาวทักมาก่อนนะคะ ส่งข้อความไปว่า เขาจะเอาหรือเปล่า ถ้าเอาจะเก็บไปเผื่อ อีกสักก้านหนึ่ง <laughs> เอาเศษเปลือกไม้เขาออก เอาเศษเปลือกใบค่ะ ยี่เศษใบแห้ง โอ้ บางกอ บางก้านเขาหักง่าย อยู่ที่ว่าเราหักไปองศาไหนค่ะ เขาเอาเอาใบแห้งออก โอ้ตรงนี้อวบค่ะ ขอใบขอก้านสั้นนะคะ หุยดูตรงนั้นสามกอ สามต้นอย่างสวย ไปไปไปค่ะ เก็บกอละนิดเลยกอละหน่อย เพราะว่าเขามีเยอะ นี่ ตรงนี้ยิ่งสวยอีกค่ะ ฟังเสียงรถหวอ เก็บแป๊บเดียวก็จะเต็มตะกร้าอีกแล้วนะคะ ตรงนี้ก้าน ผอมค่ะ เอาก้านใหญ่ตรงนี้ดีกว่า อู้ ข้ามไป ข้ามต้นอวบไปต้นหนึ่งค่ะ วันนี้ก็ขอเก็บ เต็มตะกร้าเหมือนเดิม แต่เก็บเพลินนะคะผักกูดหักเปาะเปาะเปาะ อีกกอหนึ่งทางนู้นค่ะ นี่ โอ้ กอนี้ใหญ่ เก็บหรือยังเอ่ย ยัง แต่รู้สึกจะเดินเตะหัวหลุด หัวหัก หัวหักก็เก็บค่ะ บางกอป้าอ้นหักไปแล้วนะคะ แต่หักแค่กอละก้านสองก้าน แต่ก็ยังมีบางกอที่ข้ามนะคะ เพราะว่าเขาเยอะ พอเยอะแล้วก็ตาลายค่ะทุกคน อ่ะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้หัก <laughs> หักแต่ต้นข้างๆดูค่ะ ต้นนี้ไม่ได้หัก กลุ่มนี้สุดท้ายท้ายสุด เพราะว่า แค่นี้ก็ล้าง ทั้งคืนนะ ต้นนี้มีหลายก้านมากค่ะ อีกก้านหนึ่ง ปากบอกว่าพอแต่สายตาก็มองเจอเรื่อยๆนะคะ มองเจอยอดอวบๆอะค่ะ เนี่ยดูค่ะป้าอ้นข้ามมา เนี่ย สิบไปต่อหรือพอซ้ำนี้คะเต็มตะกร้าอีกแล้วจ้า สรุปแล้วก็ขอพักก่อนนะคะ ยังไงป้าอ้นก็ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ